หนึ่งถึงรุ่นที่เก้าทุกคนที่อบมาอบรมมาตั้งแต่รุ่นปี สองพัน นะครับ จนถึงตอนนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็มีล้มหายตายจากไปบ้างนะครับ แต่ทุกคนก็ยังเหนียวแน่นนะ วันนี้ป้าแมงเงี้ยวยังมานะครับ อายุแตะเลขเก้าแล้วนะครับ แล้วก็หลายๆท่านนะ ป้าชลิต แล้วก็หลายๆคนที่อายุเยอะแล้ว ป้าใจหลายๆคนนะครับ ก็ได้มาทำให้เห็นว่าพลังไม่ได้อยู่ที่ร่างกายนะครับ แต่พลังนั้นอยู่ที่พลังใจ และที่เรามีพลังใจได้เพราะว่ามีพระคุณเจ้านะครับ มาเป็นพลังใจให้กับเรานี่เองนะครับ โดยไม่ต้องลังเลเลยนะครับ ที่เวลาพวกเราไปเยี่ยมเยียนตามบ้านนะครับ ไม่ว่าจะไปที่วัดโคกเมื่อปีก่อน หรือว่าตอนนี้ไปวัดแม่กลองนะครับ ทุกคนรักและเคารพพระคุณเจ้ามาก เคล็ดลับหนึ่งผมคิดว่าพระคุณเจ้าคอยให้กำลังใจคนอื่นเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้นะครับ ผมก็ไปหาคุณพ่อสมบูรณ์เมื่อตอนช่วงที่เราพักอะไปนะครับ แล้วก็บอกคุณพ่อสมบูรณ์ว่าเนี่ยพระคุณเจ้ามาตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่แปดโมงครึ่งเลยนะครับ คุณคุณพ่อสมบูรณ์บอกเออฝากบอกคุณเจ้าด้วยต้อนรับด้วยบอกขอบใจมากนะ วันนี้ไม่ไหวจริงๆ <laughs> อยากจะมารับพระคุณเจ้า อย่างที่ผมบอกว่าบอกว่าทีแรกนัดกันมาว่าเดี๋ยวจะมาที่ห้องเนี้ยแปดโมงนะครับ เพราะว่ามาลงทะเบียน แต่พ่อบูรณ์บอกเฮ้ยมาเร็วหน่อยได้ไหมอยากมาก่อน เพราะว่าอยากจะมารับตั้งแต่คนแรกเลย แต่วันนี้ไม่ไหวนะครับ <laughs> คุณพ่อท้องไม่ดีตั้งแต่ตอนตีสามนะครับ อย่างไรก็ตามพระคุณเจ้านะครับ ก็เป็นขวัญใจของพวกเรานะครับ รองจากพระสันตะปาปาฟรังซิสนะครับ ก็พระคุณเจ้าเป็นขวัญใจจากพวกเราของพวกเรานะครับ พระคุณเจ้าน่ารักอยู่ด้วยเสมอ แล้วก็เป็นกำลังใจที่ใหญ่กับเราในโอกาสนี้ ขอพระพรจากองค์ผู้เป็นเจ้านะครับ คิดว่าสำคัญที่สุดก็คือขอให้พระคุณเจ้าจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ เพื่อพระคุณเจ้าจะได้ทำปฏิบัติหน้าที่ชุมพบาลอย่างดี และขอพระพรจากพระเจ้าที่จำเป็นนะครับ จะได้ดลบันดาลให้พระคุณเจ้านั้นจะได้ปกครองสังฆมณฑลราชบุรีจนสืบต่อไปนะครับ ขอพระเจ้าอวยพร และขอพวกเราตบมือดังๆให้พระคุณเจ้าหน่อยครับ
ครับขอขอบพระคุณคุณพ่อวีระเทพวัฒนเสรีนะครับ ขอเชิญคุณณภัสสรบรรจงรักษานะครับได้ถือกระเช้าคุณสุวรรณาพึ่งพรพระถือพันพวงมาลัยนะครับและขอเรียนเชิญคุณพ่อวีระเทพวัฒนเสรีได้เป็นตัวแทนของครอบครัวแพทย์ธรรมสังฆมณฑลราชบุรีได้มอบกระเช้านะครับและก็พานพวงมาลัยนะครับเป็นการขอบคุณพระคุณเจ้าอีกครั้งหนึ่งครับ ครับ ครับขอบพระคุณ คุณพ่อและพระคุณเจ้านะครับ ในโอกาสนี้ขอ กราบเรียนเชิญพระคุณเจ้าได้พูดอะไรกับเราอีกสักเล็กน้อยเพื่อจุดไฟ ร้อนรนในใจของเรานะครับเรียนเชิญครับ
ยุคนี้เป็นยุคของฆราวาสนะครับ และฆราวาสแพร่ธรรม เพราะฉะนั้นก็ต้อง ขอบคุณนะครับ คุณพ่อวัชศิลป์ คุณพ่อวีระเทพ คุณพ่อสุเทพ คุณพ่อ อ้วน อ้วนแต่ว่าไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะสมบูรณ์ แต่ว่าหัวใจสมบูรณ์ดีนะ วันนี้ก็ขอขอบใจและขอบใจพวกเราทุกคนนะครับ ขอบใจพิธีกร อาจารย์ธัญญานะครับ ที่ทำหน้าที่ได้อย่าง ดียิ่งนะครับ ขอบคุณผู้เล่น ออร์แกน ขอบคุณนักขับร้อง นะครับ นี่เอามาจาก ระดับ ระดับเรียกว่า อาชีพนะ <laughs> อาชีพผู้แพร่ธรรมอะ <laughs> แล้วก็ ผู้ถ่ายรูปตลอดจนผู้ที่อำนวยการอะไรอยู่ข้างนอกข้างในทุกคนนะฮะ ต้องขอขอบใจเป็นอย่างยิ่ง สำหรับสังฆมณฑลนั้น ก็ถือว่า เรื่องแพร่ธรรมเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นเรื่องที่เราต้องตื่นตัว อันดับแรกนั่นก็คือปลุกจิตสำนึก ซึ่งคุณพ่อวัชศิลป์และทีมงานกำลังทำอยู่ โดยมีเป้าหมาย นั่นก็คือกฤษฎีกา อย่าออกนอกกฤษฎีกา นะ การแพร่ธรรมมันต้องมีแนวทางไปทางเดียวกัน นั้นกฤษฎีกาจะเป็นแม่บทให้เรา เราเดินไปตามนั้น ซึ่งมีโอกาสเยอะแยะนะครับ และที่สองเราต้อง รวมพลัง คำว่าครอบครัวเนี่ยเป็นคำดีมาก ที่พ่อสมบูรณ์ ให้ขึ้นมาเนี่ย เราต้องเป็นครอบครัวเดียวกัน พระเยซูบอกคนทั้งหลายจะรู้ว่าท่านเป็นศิษย์ของเราต่อเมื่อท่านรักกัน เพราะฉะนั้น เราต้องไปเป็นครอบครัวนะครับ เราต้องเป็นครอบครัว และ ร่วมมือทุกฝ่าย อย่าไปดูถูกดูแคลนใคร อย่าไปแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นใคร ไม่ต้อง ทำของเราไปนะครับ ด้วยความสุภาพแบบแม่พระ นะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสมเด็จพระสันตะปาปาจะเสด็จมาที่ประเทศ เมียนมา สันตะปาปาของเราองค์นี้ยิ่งใหญ่ ฟรานซิสนี่ยิ่งใหญ่ หัวใจใหญ่ นะครับ มองคนจนเป็นคน มองพระสัจจักรเราต้องเป็นพระจักรที่ยากจนเพื่อคนจน เพราะฉะนั้นก็โอกาสที่พระองค์เสด็จมานี้ พ่อก็อยากให้พวกเราทุกคนนี้ไปหมดเลย อยากไปไหม ไปต้อนรับไหม ไปดีไหม จะได้สตังค์ไม่ค่อยมี <laughs> พ่อก็เลยว่าเอาละให้หัวหน้าประธานสภาวัด ประธานพลมาลี ประธานเซอร่า ประธานอะไรก็ไม่รู้ ทั้งหมดกี่ ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม ยี่สิบเจ็ดองค์กรนี่ ไปหมดเลย หัวหน้านะ เอาหัวหน้าเป็นตัวแทนก่อน ไปดูว่าดีไม่ดี ถ้าดีแล้วเดี๋ยวเอาคนอื่นไปทีหลัง นะ ทางมิสซังยินดีจ่ายให้ ห้าพัน บาท ค่าตั๋วมัน หมื่นสามพัน นะฮะ เราจ่ายให้ ห้าพัน นะ แต่จ่ายให้หมดเลยก็ แม่ไม่เคยซื้อลอตเตอรี่นี่ ไม่รู้เลขนี้มันจะออกเท่าไหร่ <laughs> อันก็อันนี้เป็นอย่างหนึ่งคือ เป็น เป็นว่ามิสซังเนี่ย อย่างน้อยพ่อเนี่ย ยังไม่รู้ว่า เขาจะอนุมัติเงินจากไหนมา ไม่รู้แต่พ่อประกาศไปแล้ว นะ ไม่ ไม่ได้ พ่อ พ่อก็หาเงินจนได้นะ <laughs> เอาละ นั้นก็ขอเชิญนะ หัวหน้าใครเป็นประธานผู้อำนวยการวัดทุกวัดนะครับ วัดเล็กวัดน้อยไปได้หมดนะครับ แล้วก็ เอ่อ ไม่รู้ พลมาลีเซอร่า กูซิโล อะไรอ่ะ วินเซนต์เดอพอน นะ หน่วยประกาศแพร่ธรรม พวกเรานี่ นะ ของประธานนี่นะ ไม่รู้ใครเป็นประธานทั้งหลายนะ นะ ขอเชิญนะฮะ ส่วนคนที่ไม่เป็น ถ้ามันมีที่ว่างยินดีครับ ยินดีแต่ว่า เก็บสตังค์เอาเองแล้วกันนะ <laughs> ไม่มีมายืมไปก่อนก็ได้ บินก่อนจ่ายที่หลังก็ได้ไม่เป็นไร ติดต่อพ่อปัญญา นะเราจะได้ของกรุงเทพไปเฉพาะวัด วัดอะไรเนี่ยพระกุมารเยซูมั้งนะ สี่สี่คันรถบัสนะเข้าไปนะนะ แล้วยังมีอื่นๆอีก ทุกมิสซังไม่รู้เท่าไหร่มั้งตอนนี้ ฮะ เยอะเยอะเหมือนกันนะแต่มิสซังราชบุรีของเราตอนนี้ก็ไป จองเอาไว้เจ็ดสิบที่นั่ง นะสายการบินชั้นยอดเลยนะครับ สายการบินเมียนมาครับ รับรองไม่ตกแน่ <laughs> เข้าไปด้วยเข้าไปด้วยนะเอาละ เพราะฉะนั้นเรื่องฆราวาสนี่เป็นเรื่องสำคัญจากกฤษฎีกาเพราะฉะนั้นสังฆราชจะต้องยอมสนับสนุนและช่วยเหลือพวกเราทุกประการที่ทำได้ นะงั้นขอยืนยันขอยืนยันลูกเสือนะลูกเสือ นะลูกเสือยืนยันว่าสังฆมณฑลจะช่วยดูแลพวกเรานะครับ ให้เต็มที่นะครับสนับสนุนให้ฆราวาสของเราได้เป็นฆราวาสแพทย์ธรรม ได้เป็นศิษย์พระคริสต์เจริญชีวิตประกาศข่าวดีอย่างแท้จริง สุดท้ายวันนี้เราคนไทย เรารักในหลวง นะครับถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ครบรอบหนึ่งปีที่รัชกาลที่เก้าสวรรคต เมื่อกี้นี้เราได้อ่านนะบท สดุดีพระองค์แล้วเดี๋ยวเราต้องยืนขึ้นร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมกันเป็นอันว่าเรา ผู้แพร่ธรรมทั้งหลายสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน พระองค์เป็นนักบุญ สำหรับพวกเราเป็นแบบฉบับ ของผู้ที่คิดดีพูดดีทำดี เพราะฉะนั้นเราคนไทยเราจะต้องแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ นะครับ ไม่ทราบมีอะไรประกาศนอกเหนือจากนี้ไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยวขอท่าน อาจารย์ธัญญาช่วยนำเราจะได้ร้องเพลง นะครับสรรเสริญพระบารมีเป็นการจบ งานวันนี้ด้วยความจงรักภักดีต่อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าที่ได้สวรรคต ไปแล้วนะฮะรวมทั้งองค์ปัจจุบันด้วย ก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคนนะครับที่มาในวันนี้นะครับขออภัยพูดยาวเกินเวลาไปขออภัยครับสวัสดี
ครับขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะครับขอเชิญพี่น้องครอบครัวแพทย์ธรรมทุกท่านนะครับ ปรบมือนะครับ แสดงความขอบคุณและยืนขึ้นนะครับเราจะร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ ครับก็ขอครับเชิญครับคุณพ่อครับ
สุดท้ายและท้ายสุดก่อนที่เราจะออกไปทานข้าวนะครับ เดี๋ยวเราจะ